Change the world. My final message. Goodbye.
ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะผมวันนี้ก็มีของมารับประแดกกันนะครับผมซึ่งจะเป็นอะไรก็ รอสักครู่
Complete.
โอ้โห นี่ครับเป็นมาม่าเผ็ดจากมาเลเซียเป็นมาม่าที่เขาเคลมไว้ว่ามันคือมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะผมณตอนนี้นะณตอนนี้พริกมันชื่อ Ghost Pepper ก็คือความเผ็ดของมันนะผมก็อยู่ที่ประมาณ
1 ล้านสโคฟิลด์
ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คือเผ็ดกว่าพริกขี้หนูประมาณ10เท่าครับผมเพราะว่าพริกขี้หนูมันแค่100,000สโคฟิลเองเพื่อนเขาก็บอกว่าไอเนี้ย กินคำเดียวปุ๊บรู้เรื่องเลยนะผมแต่ กลิ่นมันหอมนะ ก็สภาพของมาม่าถ้วยนี้ก็จะเป็นสีดำๆแล้วก็ เรื่องรสชาติจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะผม โอเคเรามาเริ่มรับประแดกกันเลยนะครับผม เอาละนะ เข้าใจความรู้สึกของคนที่กินนะครับ แม่งเผ็ดจริง แต่รสชาติมันเหมือนของ ไอ้นี่มากเลยนะของซัมยังมากแต่แค่ว่าแบบ ซัมยังก็คือ มันจะแบบกินแล้วมันค่อยๆเผ็ดใช่ไหม แต่ว่าไอ้คำแรกเมื่อกี้เนี่ย คือแบบมันเผ็ดเลยแล้วพอยิ่งกินแล้วมันก็ ยิ่งรู้สึกเผ็ดนะ ก็จริง แต่ก็ยังไม่เผ็ดมากอยู่ แต่ก็ยังกินไม่หมด ด้วยความที่ มันร้อนด้วยมั้งมันก็เลย ทำให้ยิ่งเผ็ดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมแต่เหงื่อแตกจริงก็ได้ เริ่มเผ็ดเหมือนกัน <laughs> ไอชิบหาย โอ้เริ่มเผ็ดแล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา <laughs> เริ่มเผ็ดจริงๆ อาการเริ่มออกอะ เริ่ม เผ็ดไม่ได้เริ่มละเผ็ดแล้วนะ เอาแล้วไง กูรู้ละ มันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวละ มันร้อนด้วย คือแบบมันเป็นแบบเผ็ดร้อนอ่ะ คือเส้นอ่ะมันไม่ร้อนแต่มันเผ็ดร้อนมาก โอ้ ชิต โอเค หมดละ อันนี้เสร็จ ก็ข้อคิดของเรื่องนี้ครับผม คือคนที่ไม่กินเผ็ดอย่าลองจริงๆ เพราะว่าขนาดกินเผ็ด ค่อนข้างบ่อยก็ สภาพ แทบเอาตัวไม่รอด โอเค ไปแล้วครับ See you next project เจอกัน